อ่ะ เสื้อเรามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด2แบบ แบบแรกเป็นแบบคอโปโลนะคะแบบที่ศิลปินใส่อยู่แล้วก็แบบที่เนเน่ใส่อยู่เหมือนกันนี่นะคะเป็นแบบ แนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยใส่แล้วลุยๆนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดนี่ก็ราคาไม่แพงค่ะ450 บาทก็มีให้เลือกแบบสีขาวนะคะแล้วก็สีดำมีทั้งแบบคอวีคอกลมนะคะหรือว่าเป็นสำหรับผู้หญิงแล้วก็แบบผู้ชายนั่นเองนะคะใครสนใจแบบไหนเชิญได้เลยนะคะและเดี๋ยวเราเซ็นนะคะลายเซ็น ให้ด้วยนะคะศิลปินของเรานะคะเห็นไหมคะขนาดชาวต่างชาติยังให้ความสนใจเลยนะคะและเชื่อว่าบทเพลงนะคะที่ หลายๆคนจะได้ฟังกันต่อจากนี้ไปนะคะชื่อว่าเพลง Love Eternally นะคะตามสื่อต่างๆเป็นเพลงสากลแล้วต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกแล้วก็ครั้งแรกของประเทศไทยที่มีการทำเพลง เกี่ยวกับการอยู่ของเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพลงนี้เนี่ย เป็นการร่วมมือการทำขึ้นมาระหว่างทางด้านของโปรดิวเซอร์แล้วก็นักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าการันตีความสามารถนะคะจากรางวัล Grammy Awards มานะคะเป็นการร่วมผลงานโปรเจกต์ระหว่าง Paul Ewing นะคะคนนี้เขาเป็น UK Indie Award Winner นะคะแล้วก็มี People Elrich นะคะเป็นโปรดิวเซอร์มือทองนะคะเป็นเจ้าของ2รางวัล Grammy Award Winner เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็รวมไปถึง Cameron Craig นั่นเองค่ะก็เป็น Mix Engineer นะคะเป็นเจ้าของ2รางวัล Grammy Award Winner เช่นกันนะคะแล้วก็คนสุดท้าย Paul Gradman นะคะเป็น Mastering นะคะ Engineer จาก2 Grammy Music Award Winner เช่นเดียวกันนะคะก็ทำให้บทเพลงที่ จะได้ฟังกันนะคะจากโครงการในครั้งนี้มีความไพเราะแล้วก็สมบูรณ์แบบมากที่สุดในทุกๆด้านเรายังไม่ได้พูดถึงช่องทางในการติดต่อนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงช่องทางที่ ทุกท่านสามารถเข้าไป ติดตามรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะคะก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดเพลง Love Eternally หรือว่า เข้าไปติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการต่างๆของเราได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ www.our-king.com นะคะเป็นโครงการที่มีศิลปินจริงๆแล้วเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางด้านทีมงานเตรียมขอ หนังสือเล่มที่บอกถึงข้างในนะคะว่าโครงการในครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากศิลปิน AF แล้วนะคะจริงๆเรามีศิลปินคนอื่นอีกที่เข้ามาร่วมกับโปรเจกต์ในครั้งนี้เนี่ยเยอะมากเท่าที่จำได้เท่าที่อ่านมาเนี่ยนะคะคือมี พี่อมิตาทายังนะคะมีพี่สแตมอภิวัฒน์นะคะ มี ทางด้านของสิงโตนำโชคนะคะแล้วก็มีโอ้โห ศิลปินจากค่ายต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะซึ่งถ้าใครอยากจะสนับสนุนเดี๋ยวเข้าไปดูนี่อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเล่มที่เขาบอกถึงโครงการนะคะประวัติในครั้งนี้ด้วยนะคะ โครงการในครั้งนี้นะคะเป็นโครงการที่ทุกๆสื่อนะคะไม่ใช่แค่สื่อศิลปะเท่านั้นนะคะเข้ามาร่วมโครงการในครั้งนี้แต่ว่ารวมถึงทุกๆวงการเลยทีเดียวนะคะเราก็อยากจะให้ทุกท่านได้ รับทราบข้อมูลนะคะกันอย่างครบถ้วนนะคะโครงการในครั้งนี้นะคะเรากำเนิดขึ้นมานะคะจากหม่อมราชวงศ์นะคะท่านหนึ่งที่ ท่านทรงมี ความสนิทนะคะแล้วก็ใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะคะเดี๋ยวขออนุญาต อ่านให้คุณผู้ชมฟังนิดหนึ่งนะคะว่ามีศิลปินท่านใดที่มาร่วมสร้างบทเพลงเพื่อพ่อของเราบ้างนะคะอัลบั้มโปรเจกต์นะคะมีทางด้านของพี่แมวธีรศักดิ์